ความกระทรวงในการจัดโรงครัวสำหรับประชาชน บุ๋มปนัดดามอบความห่วงใยแก่ประชาชนในงานพระราชพิธีพระบรมศพ ในเวลาที่ประชาชนทั่วประเทศต่างมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพเพื่อร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีผู้ใดคิดถึงความต้องการพื้นฐานของพวกเขาหรือไม่ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักลืมไปว่าการเดินทางมายังกรุงเทพอาจเป็นเรื่องยากลำบากและต้องการการดูแลรักษาที่พิเศษแต่ดาราจิตอาสาอย่างบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีกลับมองเห็นจุดนี้อย่างชัดเจนและตัดสินใจที่จะมอบความช่วยเหลือในรูปแบบที่ไม่คาดคิด แต่ที่น่าสนใจคือบุ๋มปนัดดาไม่ได้เพียงแค่จัดโรงครัวเพื่อให้ประชาชนมีอาหารทานแต่เธอยังมุ่งมั่นที่จะสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นมิตรเหมือนกับการมอบความสบายใจแก่ผู้คนที่ต้องรอคิวเข้าได้ในงานสำคัญนี้โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อาจยาวนานและเหนื่อยล้า เธอเข้าใจดีว่าการมีอาหารทานและพื้นที่พักผ่อนที่สะดวกสบายสามารถช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุขให้กับประชาชนได้อย่างมาก และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักพลาดไปการจัดโรงครัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การมอบอาหารแต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างผู้คนในชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่บุ๋มปนัดดามุ่งมั่นที่จะสร้างขึ้นด้วยการทำงานร่วมกับทีมงานของมูลนิธิองค์กรทำดี เธอได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คาดหวังผลตอบแทนนี่คือตัวอย่างที่ดีของการใช้อำนาจและความเป็นผู้นำในการสร้างผลกระทบบวกต่อสังคม คำถามที่น่าสนใจคือการจัดโรงครัวเช่นนี้ควรเป็นแบบอย่างสำหรับการจัดกิจกรรมสาธารณะในอนาคตหรือไม่การมอบความสะดวกสบายและความช่วยเหลือแก่ประชาชนควรเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนในกิจกรรมเหล่านี้หรือไม่เราควรเรียนรู้อะไรจากการกระทำของบุ๋มปนัดดาและนำไปใช้ในสังคมได้อย่างไร ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในส่วนของความคิดเห็น รายละเอียดเพิ่มเติมโรงครัวของมูลนิธิองค์กรทำดีจะถูกจัดตั้งขึ้นบริเวณหน้าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเพื่อบริการประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีพระบรมศพวันและเวลาที่เปิดให้บริการจะถูกแจ้งให้ทราบในอนาคตโดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้บน เฟซบุ๊ก ของเธอเองซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงคอกอินไซต์ X Twitter Sound เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงคอกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงคอกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนแนล สแลช ยู เอ็ม ห้า ที สอง เอ็กซ์ จี ดูข่าวต้นฉบับ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช ไลฟ์สไตล์ สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช หนึ่งห้าเจ็ดสองห้าแปดหนึ่ง สแลช